สวัสดีพี่น้องปองปายนะครับ วันนี้ผมมีโอกาสได้ผ่านมาทางพิบูลนะครับ ก็เลยมาแวะร้านไอ้จอนนี่นะครับ เพิ่นเปิดใหม่ เพิ่งเปิดไปได้วันที่ 1 ที่ผ่านมานี่นะครับ เดี๋ยวจะพามาเบิ่งบรรยากาศร้านเพิ่นนะครับเด้อ ข้าวราดแกงครับ ของฝากเมืองอุบล ร้านไอ้จอนนี่ มาเฮ็ดคักเฮ็ดแน่เลย เดี๋ยวผมจะพาแวะไปเบิ่งข้างในนะครับ มื้อนี้สิแวะมากินข้าวครับ คนหลายครับ บรรยากาศคึกคัก เข้ามาทีแรกก็จะเป็นสะพานครับ สะพานเข้ามาครับ ร้านนี้หม่องนี้เป็นหม่องขายของฝาก บรรยากาศนะครับเด้อ ทางนี้เป็นข้าวแกงครับ เดี๋ยวผมจะพาเลาะเบิ่งซะก่อนครับ ว่ามีหยังแหน่อยู่ หม่องนี้เพิ่นก็สิขายไอศกรีมครับผม เยลลี่ กะทิสด บิงซู เบิ่งบรรยากาศครับ มีข้าวขาหมู ก๋วยเตี๋ยว อันนี้เครื่องดื่มครับ ข้าวราดแกง เริ่มต้นที่ 50 บาท ถ้าเพิ่มสองอย่างก็เป็นเพิ่มอีก 10 บาทนะครับ ของกินเพิ่นก็ โอ้ หน้าตาสีสันเป็นตากินครับผม เป็นตาแซ่บอยู่ เฟรนช์ฟรายก็มี อันนี้ของหวานครับผม โซนทางนี้ก็จะเป็นคาเฟ่ครับ กาแฟ เบเกอรี่ ลูกค้าเพิ่นหลายครับ คึกคัก ทางนี้ก็จะเป็นของฝาก ซี้นหลอดก็มีครับ ซี้นหลอด ส้มปลา หน่อไม้ข่าอ่อน หน่อไม้โจดก็มี ปลาแดกบองครับผม เข้ามาร้านของฝากนี่ก็มาเจอน้องหมวยแล้วครับเด้อ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้คือแต่งตัวสวยแท้
สวยจ้า สีเขียวจ้า ได้เปิดได้ 3 มื้อแล้วจ้า
ครับผม
แวะแน่เด้อจ้า แวะจอนนี่จ้า ฝากด้วยค่ะ ใครที่ผ่านไปพิบูล ปากเซนะจ้า กะเที่ยวแวะจอนนี่เด้อจ้า อยู่ขวามือจ้า
ครับ ผู้ใดสิไปเที่ยวผาแต้ม โขงเจียม ช่องเม็กเนาะครับ วัดภูพร้าวก็แวะมานี่ครับ แวะขาไปก็ได้ แวะขากลับก็ได้เนาะครับเนาะ
อยู่ถนนใหญ่จ้า
อันให้ถามเนี่ย ผู้บ่าวมอเตอร์เวย์ไปอยู่ไสเดี๋ยวนี้
อ๋อ ผู้บ่าวมอเตอร์เวย์ โอ้ย หายไป ทันได้มาอยู่ ไปหาเงินแต่งน้องหมวย
ผม <laughs> เราไปขายที่อยู่เนาะ
แม่น ไปขายที่อยู่
โอ้ จังว่ามาเที่ยวก่อนนี่ก็เห็นเพิ่นอยู่ มาเที่ยวนี้บ่เห็นเลย จังว่ามานำหาเพิ่นอยู่
ไปขายที่มาแต่งอยู่ บ่เห็นเลย เป็นเดือน 2 เดือนแล้ว
ครับผม อ่ะ ขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นเสื้อ ผู้ใดอยากได้ของที่ระลึก เป็นเสื้อไอ้จอนนี่ ลำโพงก็มี ลำโพงจอนนี่มิวสิก เอาไปเปิดฟังเพลงเพิ่นม่วนๆ ครับ อันนี้ก็สิเป็นผ้าขาวม้า โอ้ ของฝาก เป็นสินค้าในท้องถิ่นครับ เป็นไร ผ้าพันคอผืนละ 100 ครับผม อันนี้เป็นกระเป๋าใบละ 50 บาท บ่แพงนะครับ บ่แพง สินค้าท้องถิ่นมาจากบ้านเฮานี่นะครับ เพิ่นก็สร้างงานสร้างอาชีพให้คนในท้องถิ่นนำครับ ไส้กรอกเพิ่นรับมาถุงละ 100 ครับ ส้มปลาอีตู่ บ่มีก้างว่าซั่น ปลาส้มเป็นตัว บรรยากาศคึกคักครับผม สิพาเลาะไปเบิ่งเรื่อยๆ ครับ อันนี้แนวนวดหัวก็มี นวดดูดเด็กแนวใดบุนี่ ของก็มี ใส่ โอ้ เอาไปเป็นพวงกุญแจ ใส่ปลาบ่ได้ มันน้อยโพด สินค้าเพิ่นมีหลากหลายครับผม ด้านนี้ก็จะเป็นบาร์ครับผม เป็นบาร์ ผู้ใดสายจวดก็มาหม่องนี้ครับ เบิ่งเด้อบรรยากาศครับผม บรรยากาศครับผม เข้ามาอาหารหลักสิบ แต่ว่าวิวหลักล้าน บ่ธรรมดา ลูกพี่เพิ่นเฮ็ดคักแฮง แยกลงทางนี้นะครับเด้อ อันนี้ก็สิมีส้มตำ ไก่ย่าง ปลาเผา ลาบขม ต้มแซ่บ ขนมจีน ผัดหมี่ ลูกชิ้นทอด ผลไม้รวม ทางนี้สิเป็นห้องแอร์นะครับเด้อ
เชิญค่ะ
ไก่ย่างเราก็เป็นตาแซ่บเด้อครับ ไอ้จอนนี่
ครับผม ไก่ย่างนะ
<laughs> เสี่ยมอเตอร์เวย์เฮาไปอยู่ไสอยู่นี่
มอเตอร์เวย์บ่ฮู้คือกันเด้อครับ
หายแล้วบ่
มันรวยบ่ครับ
เสี่ยใหญ่
เสี่ยใหญ่มันรวย
นึกว่าเพิ่นถือหุ้นส่วนอยู่นี่ บ่แม่นติ
รวยแล้วเพิ่นแยกโตแล้วเพิ่นดังแล้วเด้
<laughs> ครับ เดี๋ยวจะพาไปวนไปกิน สิไปซิมอาหาร สิไปกินทั้งข้าวแกงพุ้นนะเฮา งบประมาณบ่หลาย บัดนี้ก็สิมากินข้าวแล้วครับย่างเลาะถ่ายคลิปเมื่อยแล้วหิวข้าวแล้วบัดตานี้ มีเมนูใดแหน่ครับแนะนำแซ่บๆ
มีหลายอย่างเลยค่ะ มีของไทยของลาว
ฮ้วย มีทั้งของไทยของลาวว่า
อันจะเป็นลาบหมูจ้าอันนี้จะเป็นผัดไก่
ครับผม
ผัดไก่ ไก่ผัดขิงค่ะ แล้วก็ผัดถั่วพริกแกง ผัดพะแนง ผัดพริกหยวก แล้วก็จะเป็นพะแนง ผัดวุ้นเส้น หมูหวานค่ะ
มีอันใดบ่แซ่บบ่ อยากกินแนวบ่
แม่ค่ะแนวแซ่บ